หิ่งห้อยกระจอยกระจิต อวดฤทธิ์ว่าตนมีแสง อยู่ในกะลา คิดว่าตัวข้ากล้าแกร่ง เก่งกาจอำนาจร้อนแรง เย้ยแข่งกับแสงจันทร์เจ้า แมงเมาบินเข้ากองไฟ มอดไหม้ถูกไฟแผดเผา เหมือนพวกหิวแสง สุดท้ายไฟไหม้เป็นเท่า ตอนดังก็ดังไม่เบา โซบเศร้าถูกเขาเหยียบซ้ำ ตั้งตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ สนใจใฝ่อุปถัมภ์ สร้างภาพมาปราบอธรรม แต่ดูที่ทำเสียมากกว่าดี ผีห่าซาตานกินเมือง ก่อเรื่องวุ่นวายทั้งปี พอเกิดกระแส ก็แห่แก่งแย่งชิงดี อยากดังออกสื่อทีวี วิธีของพวกหิวแสง